อู้ <laughs> มันเป็นสถานที่ที่พาเด็กเข้าไปได้เหรอ กัปตันที่หายไปครับบรูซบาร์ โอ้ เชียร์คนเยอะจริงๆด้วย ที่นี่คนเยอะจัง จะต้องตามหากัปตันจากตรงไหนก่อนล่ะเนี่ย ลองไปถามบรูซดูไหมล่ะ เจ้านั่นน่ะรู้ทุกเรื่องในละแวกนี้เลย ใครคือบรูซเหรอฮะ เพื่อนเก่าของฉันเอง ฉันเจ้าของบาร์ใหญ่ตรง บาร์ใหญ่ๆตรงโน้นน่ะ เขาน่าจะอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งในบาร์นั่นแหละ ฉันว่าเข้าไปหากันเถอะ ได้เลยฮะ ตามหาบรูซเหรอ บรูซหน้าตาอย่างเงี้ยเนี่ย เจ๊เหมย เจ๊ออกมาล่อนตอนกลางคืนสินะ โห เพื่อนเจ๊ก็ใช่ย่อยนะ เออ นี่มันชื่ออะไรกัน ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ นายใส่แล้วดูดีออก ผมต้องเสิร์ฟเครื่องดื่มพวกนี้จริงๆเหรอฮะ ไม่เป็นไรหรอกทำตามคำสั่งของเจ้าบูธไปเถอะ หมอนั่นอาจเป็นเพียงคนเดียวที่รู้ว่ากัปตันอยู่ที่ไหน จะรออยู่ตรงนี้แหละ เสร็จเมื่อไหร่ก็เรียกมาก็เรียกด้วยล่ะ โอเค แล้วเจ๊ก็ไปแอลสินะ หน้าตีจริงๆ ชงโดยผู้ช่วยบาร์เทนเดอร์ตัวจี๊ด จะต้องมองต่ำหน่อยนะถึงจะเจอ บาร์เทนเดอร์ตัวจี๊ดเหรอ อ้าวเจ๊ มีหนูอยู่ตรงนี้ด้วย ต้องมองต่ำหน่อยถึงจะเจออย่างนั้นเหรอ แต่อยู่ชั้นนี้เหรอ หรือว่าอยู่โดยทั่วกันเลย โอ้แล้วมันใหญ่มาก จะหาจากตรงไหนก่อนดี ตัวจี๊ดแสดงว่าเป็นหนูสินะเมื่อกี้นี่เห็นหนูอยู่ เฮ้ย ใครมันซ่อนอยู่ตรงนี้เอ้ย เชี่ย โดนดึงไปแล้ว นี่ไง แหม ต้องมองต่ำหน่อยจริงๆด้วย โอเคครับ นี่ใครอ่ะ ยอดนักกินจุตำนาน เขาทำทุกวิถีทางเพื่อครองตำแหน่งแชมป์เอาไว้ ชี้หายาก ตาลายคนเยอะ เอเวน ดูชั้น2หน่อยสิ นี่ไง อ้าว กลายเป็นหมูไปแล้ว รีโปเนี่ย โอเค เคาน์เตอร์ลืมน้ำนี้ไว้ที่ข้างหน้าบูธบาร์ เพราะเขาเข้า เพราะงานเข้ากระทันหัน น่าสงสารจังเลย บูธบาร์มันก็แถวนี้ไม่ใช่เหรอ อันนี้มาก่อนแล้วกัน แถวบูธบาร์มันก็คือแถวนี้ไม่ใช่เหรอ นี่หรือเปล่า อ้าว ไม่ใช่ เป็นแก้วเหมือนกันแต่ไม่ใช่ เดี๋ยวเจออันอื่นเฉยเลยครับ ใช้ตัวช่วยดีกว่า หาไม่เจอ ข้างหลังแม่สาวหัวชมพู หนักเลยทีนี้ แม่สาวหัวชมพูผมยังไม่ได้ทันสังเกตเห็นเลย ผมยังไม่เห็นแม่สาวหัวชมพูเลย เออ อายากอ่ะไม่เจอ นี่หรือเปล่านี่ไง แม่สาวหัวชมพูจริงด้วยคนดัง น้องคนดังคนนั้นนี่นา โอเค การเป็นตำรวจทำให้คาร์เตอร์ดูเคร่งครัดเกินไปหน่อยบางทีเขาควรหัดผ่อนคลายบ้างนะ ตำรวจ นี่ไงออฟอายนี่อ้าวไม่ใช่เหรอ มันก็เหมือนกันเลยนะของคนละสีเสื้อคนละสี เจ้าของเล้า กระต่ายดูเหมือนเธอจะออกไปที่ไหนสักแห่งเพื่อพบลูกค้าคนสำคัญ นี่ไง เฮ้ยลูฟี่เขารีบออกจากบาร์เพื่อไปรอรับเพื่อนไม่น่าพนักงานเสิร์ฟถึงหาไม่เจอ อะไรอ่ะเพื่อนมาจากหมู่เกาะชาบอดี้เหรอ หาที่เป็นคนอ่ะหายากมากเลยอ่ะ นี่ไง โอเค เหลือตำรวจกับเหล้าครับผมอุ้ยโห คนกล้าม บาร์เทนเดอร์ทิ้งวางทิ้งไว้บนโต๊ะรอพวกเราไปเสิร์ฟบาร์เทนเดอร์รอทิ้งไว้ที่โต๊ะรอพวกเราไปเสิร์ฟ พวกนี้เหรอแต่พวกนี้ก็ไม่ได้อยู่บนโต๊ะนี่อยู่บน shelf อะ คนละสีด้วย เอ้ยเพลงมันชิลเหลือเกินแต่หาไม่เจอเลย เอ้ยในนี้มีจูจูป่ะมีด้วยนะ5ตัวเนี่ย หาไม่เจอเลยสักตัวหนึ่ง ด้วยความที่ว่ามันเยอะมากๆเลยจนแบบว่าอ้าว ขอบคุณมากได้มาตัวหนึ่งละ โอเคงั้นขอดูหน่อยกันบาร์เทนเดอร์เขียว ให้คำใบ้อะไรก็ ดูยากไปหมดเลยเว้ย นี่ไง เอนเดอร์เขียวจริงๆด้วย เฮ้ยไม่ว่าจะสูง ไม่ว่าจะสูงเหรอ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องสูงแค่ไหนนี่ไง มาแล้วมันต้องสูง เขาเรียกออกจากบาร์เพื่อไปรอรับเพื่อนไม่น่าล่ะพนักงานเสิร์ฟถึงหาไม่เจอ รอรับเพื่อนเหรอรอรับได้เลย ไม่เคยนี่ไง อ้าว มังกี้มังกี้ดีลูฟี่ส่งไปมังกี้จริงๆโอเคเหลือแค่หมาแล้วครับ พักผ่อนผ่อนคลายมากกว่านี้หน่อย ใช้เลยแล้วกันสถานที่เกิดเหตุหลังบาร์หลังบาร์ อ๋อนี่ไง อืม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  อืมโอเคอ้าวไม่ใช่ ดูเหมือนว่ากัปตันที่ชื่อเชิร์ฟแมนจะถูกขังไว้ในห้องใต้หลังคานี่เอง หมอนั่นไปก่อเรื่องอะไรขึ้นมาล่ะ ถึงได้ลงเอยไปอยู่ในนั้น อ้าว กัปตันดูไม่จืดเลยเว้ย เฮ้อ โอ้ย คุณเชิร์ฟแมนเป็นอะไรไหมครับ เออนี่ฉันอยู่ที่ไหนอะ ห้องใต้หลังคาของบาร์น่ะสิอ้าวไม่ใช่นี่คือเสียงเหมือนนี่ว่าห้องใต้หลังคาห้องใต้หลังคาของบาร์น่ะสิ เออเอ๋ได้ยังไงอะ เดี๋ยวก่อน ของของฉันของสำคัญของฉันหายไปหมดเลยอะ เมื่อคืนก่อนยายผู้หญิงคนนั้นเกมไพ่ไอ้พวกขี้โกง เฮ้ยก็เป็นอย่างนี้นะเลยโดนลากมาเก็บนี้ไงล่ะ โดนมอมนี่เอง
เอ่ม
เออผู้คนแถวนี้บอกว่าคน มีแค่คนที่ขับเรือได้ช่วยพาพวกเราไปที่เกาะซัมเมอรี่หน่อยได้ไหมครับ ก็อยากช่วยอยู่หรอกแต่ตามหาของที่หายไปให้เจอก่อนสิ อ้าว งั้นก็หายห่วงว่าเราตามหาเองเนอะดักกี้ เออครับผม จริงเหรอเนี่ยโอ้โห ขอบคุณพวกเธอมากเลยนะ เอาละของที่ฉันทำหายก็คือ โห แล้วหายซะเยอะเลย เออเอาจริงเราต้องหาพวกนี้นะเจอที่ซ่อนสมบัติล้ำค่าสนับสนุนดนตรีเปิดหมวกรวบรวมแกะที่หายไปกระทบไหล่ป๊อปสตาร์ชื่อดังแล้วก็หาจูจู ไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนี่ไง โอ้นี่แน่โยนเหรียญใส่ สนับสนุนนักดนตรีเปิดหมวกเรียบร้อย โอ้กรีดการ์ดกันใหญ่ จุงจุง ดูเหมือนจะเป็นเพื่อนสนิทของเชิร์ฟแมนใช้เวลาในการทำธุระส่วนตัวนานไปหน่อย ธุระส่วนตัวเหรอ โอเค คนเขารอกันให้ฟัก อุ้ยแกะ เขาได้แกะเฉยเลยครับ เสื้อคลุมตัวโปรดของเชิร์ฟแมนแขวนไว้สักที่ขณะต่อแถวเข้าร้าน ต่อแถวเข้าร้านเหรอเสร็จไปสักที่ สถานที่ต่อแถวมันคือตรงไหนอะ ต้องน่าจะแถวๆนี้ปะ เพราะนี้มันคือหน้าร้านเนาะเนี่ยข้างหน้านี้น่าจะเป็นทางเข้า เนี่ย เนี่ยน่าจะเป็นต่อแถวหรือเปล่า เฮ้ยกระตุย โอเค ลืมไว้ที่ไหนล่ะ เอาไปแขวนไว้ที่ไหน หาไม่เจอเลยครับ ตาจะบอดแล้ว แกะมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย เอ๊ะลงไปได้ด้วย ใครล่ะเนี่ย จะได้ฝีมาเฉยครับผม ได้จูจูมาเฉย ใช่กลายเป็นเก็บแกะจะหมดแล้วเนี่ย แขวนไว้ไหนวะ หรือแขวนในร้านหรือนอกร้าน อันอื่นก่อนแล้วกันครับ เข็มทิศล้ำค่าที่ถูกฉกไปหลังมีเรื่องกับกลุ่มทหาร โอเคเมื่อกี้ผมไปเอาของมานิดหน่อยแล้วก็ นี่ ผมกดเจอนาฬิกาแล้ว อันนี้เมื่อกี้นี้ผมกดไปผมลืมอัดครับผมโอเคมาเริ่มกันต่อ รูปภาพหวานใจที่ปลิวที่พัดปลิวหายขณะเต้นขณะแข่งเต้นเหรอ รูปภาพหวานใจที่พัดปลิวหายขณะแข่งเต้น แข่งเต้นอย่างนั้นเหรอ มันมีตรงไหนที่มันเต้นกันอยู่ด้วยเหรอ จะนี่แน่เลย เนี่ยต้องอยู่ในนี้แหละ แข่งเต้นตรงนี้มันเต้นสุดแล้วเนี่ยมันปลิวไปตรงไหนนี่เหรอไม่ใช่ไกลไป ปลิวไปถึงไหนดีวะ ตอนนี้เรามีผีไหม มีอยู่หนึ่ง เดี๋ยวค่อยแล้วกันนี่อะไรเนี่ย นี่เนี่ย ได้อีกตัวหนึ่ง โอเคในเมื่อเราได้มา2อันแล้ว ก็นี่เหรอเดี๋ยวเราลองถึงที่สุดก่อนแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวเราค่อย กดทีเดียว โอเคเราจะไปหา มรดกทอดที่เสียให้กับการเดิมพันในเกมที่ไม่ยุติธรรมเอาแล้วเอาของมรดกไปเล่นเนี่ยนะบ้ามันเองนี่ไม่ได้เรื่องนะเอาจริงอะ โอเคเราจะหาเจ้านี่ก่อน ซึ่งมรดกที่เสียกับการเดิมพันในเกมที่ไม่ยุติธรรมซึ่งมันก็คือ เกมเดิมพันที่ไม่ยุติธรรมมันก็ต้องแถวๆนี้ไหมนะ แถบๆนี้ละมั้งนี่ไง โอเค อ๋อมันปลิวมาถึงข้างล่างเลยนี่หว่า อาจจะอยู่แถวๆนี้นะ ปลิวไปอยู่ไหนวะ เอ๊ มันปลิวยันลงน้ำเลยอะ ปลิวไปถึงไหนอะเนี่ย เฮ้ยนี่แน่ โอเคเอาอาหารอื่นก่อนแล้วกัน ถูกสาวลึกลับเอาไปหลังโดนหว่านเสน่ห์ สาวลึกลับเหรอ ลึกลับแค่ไหนกันเชียว หรือว่าสาวลึกลับนี่จะอยู่ไกลๆแล้ว นี่ เอา แล้วเจอเฉยครับ ถูกขโมยโดยเงือกตัวแคะไอ้เงือกแคะตัวแสบ เข้าใจผิดว่าเป็นของกิน โอเค ได้มาแล้ว นี่ เจอแล้วสโค้ดโอ้โห แม่งผ่าน เราผ่านไปตั้งหลายรอบแล้ว เรามองไม่เห็นได้ไงวะ อ่ะ มา ใช้ ซะหน่อย บ๊อบฟิน บ๊อบฟินสีชมพูเหมือนจะเห็นว่ามันอยู่ไหน บ๊อบฟินคือใคร บ๊อบฟิตเหรอ บ๊อบฟิตสีชมพู อะไรคือบ๊อบฟิตอ่ะ ชี้ไปไหน ไม่น่าใช่ เดี๋ยวเอ้ย จริง แล้วจริงครับ โอ้โห เอ็งอ่ะเนี่ย อยู่ตรงนู้น เนี่ยอยู่ตรงนู้นน่ะขอบคุณมากเลย แม่ เอ้ย อะไรอ่ะ เอ้า แล้วผีหลอกเฉยครับ หญิงลึกลับภายใต้ ขอบคุณมากเลย หาไม่เจอเลยภายใต้หน้ากากเหรอ คนนี้เหรอ ไอ้คนนี้อ่ะ มันจะใส่หน้ากากอ่ะ มีใครใส่หน้ากากอีกอ่ะในงาน หญิงลึกลับภายใต้หน้ากาก ภายใต้หน้ากากเหรอ หน้ากาก นี่ อ๋อ หมวกอยู่นี่ปะโถเอ้ย เราก็เคยกดแถวนี้แล้ว แม่งเอ้ย โอ้ก็จะได้แต่ละอันลำบากยากเข็ญ ลุงทำรูปหล่นอีกแล้ว ไปแล้ว สำเร็จแล้ว คุณเชิร์ฟแมนต้องใจไม่ใช่ คุณเชิร์ฟแมนต้องดีใจมากแน่ๆที่เราหาเจอทั้งหมด จะว่าไปผู้หญิงหน้ากากม่วงคนนั้นดูน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ เออเออเออเจ๊เมานะ เดี๋ยวดาวเป็นอะไรไหมฮะ เป็นอะไรไหม หมายความว่ายังไงว่าเป็นอะไร ฉันสบายดีสุดๆไปเลย เออดูท่าจะดื่มน้ำผลไม้สูตรพิเศษเยอะไปหน่อยนะฮะ แหมมันอร่อยสักขนาดนี้ใครจะอดใจไหว แค่ดื่มไปนิดเดียวพลังในตัวก็พรุ่งพล่านเลยล่ะ หรือเพราะแบบนี้เองคนที่ดื่มเลยกลายเป็นสัตว์ต่างๆ เออ เป็นไปได้แฮะ ได้ยินว่าบูธทำเครื่องดื่มที่ทำจากแอปเปิลวิเศษล่ะ แอปเปิลวิเศษดูน่ากินจังเลย เดี๋ยวพวกเราดังกว่านี้จะซื้อให้นายสัก 2-3 ลูกแล้วกันนะ โถเอ้ยต้องใช้เวลาอีกงานแงนเลยอะ ไม่ขนาดนั้นหรอกนะถ้านายขยันทำงานนะแล้วเจ๊จะไม่ทำงานเหรอ เอาพูดถึงงานงานก็มาพอดีเลยพวกเรามาช่วยงานพวกเรามีงานเข้าอีกแล้วล่ะ เฮ้ยไปได้ยังไง โอ้โห เพราะหล่อนนะช้าเป็นเต่ายังไงล่ะ ไอ้ แม่งเสียงผู้หญิงมาเพิ่มไหม เฟยมาที่ยังไงเนี่ยเฟยมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ ฉันก็แค่ทักทายในสายเก่าที่กำลังเสียธุรกิจกิ๊กก๊อกอยู่นะสิ เก ระวังปากที่ดีนะไม่งั้นฉันจะ อะไรเหรอจ๊ะ พูดมาสิ ฉันรอฟังอยู่นะเนี่ย เฮ้ย เทพธิดาฮะผมคิดว่าพวกเรา ควรยอมแพ้แล้วก็กลับไปร้องฟ้องกลับไปร้องไห้ฟ้องแม่นะสิ เยอะ ใครวะเนี่ย กัดบอกเลยว่าพวกอึดอัดยืดยากอย่างพวกนายอย่าหวังจะชนะพวกเราได้เลย แต่พยายามแค่ไหนก็เปล่าประโยชน์เพราะว่าพวกเราเร็วกว่า I'm better เท่กว่าและแข็งแกร่งกว่าพอได้ละกัด แต่ว่า สรุปก็คือพวกขี้ก๊อกอย่างพวกแกจะมาแย่งงานพวกเราให้ได้สินะเอาไม่ใช่ดิสิ ดูผิดตัว แล้วจะทำไมล่ะ แต่เอ๊ะ เธออ้อนวอนด้วยร่างแย้น้อยๆสุดน่ารักนั่นแหละก็จะอาจจะใจอ่อนก็ได้นะ ร่างแย้ เธอ โอ้ยอย่ายิ่งกะลม แหมก็อยากช่วยแค่นั้นเอง ไปกันเถอะการจะมาเสียเวลาที่อัปมงคลนี้เลย รับทราบครับคุณเฟย นี่นายอย่าคิดจะขวางทางพวกเรานะเว้ย ว้า เทพธิดาโอ้ว้า เทพธิดาไปอะไรไหมฮะ เป็นสิไปกันได้แล้วยังไม่จะเสียเวลา เอ๊ะพวกเราจะไปไหนกันเหรอฮะ อะไรต้องไปหางานอื่นเจอก่อนที่พวกนั้นจะมาแย่งไปอีก ตามมาเร็วเจ้าเป็ด เราผมด้วยท่านเทพธิดาโอ้ไปแล้วครับมี ศัตรูคู่แข่งขอบคุณที่เล่นเกมของเรานะครับ ยังมี request เหลืออยู่นะโอเค เพื่อน demo ก็ให้เล่นประมาณนี้ครับ ก็มีคำขออะไรเนี่ยขอบคุณจากคริส แถวนี้เจ้าเป็ด จำเราได้ไหมนี่เราให้ทิปนายที่บูธบาร์ไงตอนนี้เรามีเงินพอที่จะไปพัมวิวแล้วเพิ่งแต่งเพลงใหม่ด้วยจัดว่าขาขึ้นสุดๆหวังว่าเจอกันอีกนะ นึกว่าจะให้อะไร ไงหนูวันก่อนทำงานได้ไม่เร็วนี่ดีจนขาประจำบอกว่าอยากให้นายกลับมาอีกถ้าว่างก็มาช่วยงานฉันอีกนะ เอาล่ะฉันไปทำงานกับ ลุงดีกว่า ทำงานอยู่กับเจ๊นี่ไม่รู้ว่าจะเจริญหวบหรือเปล่าโอ้ตกแต่งร้านได้ด้วย แจ๋วเลย ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเกมนี้นะครับก็จะอาจจะมีเหลือ request อีกนิดหน่อยก็เดี๋ยวผมค่อย มาเล่นทีหลัง หรือว่าถ้าเกิดใครสนใจก็เข้าไปเล่นกันได้เลยนะครับมี request อยู่ 2 อันผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรบ้าง ก็ไว้เจอกันครั้งหน้านะครับโอเคสำหรับเกม Lost and Found นะครับก็จบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็รอติดตามเกมเต็มของเขาได้ครับหรือจะไปลอง demo ของเกมนี้กันก่อนก็ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ